ฮัลโหลยิ้มหน่อยคนสวยยิ้มหน่อย เดินรอขบวน แน่มารอ อะไรนะเดี๋ยวสีฟ้ามายืนรอเดี๋ยวสีฟ้ามาลูก ค่ะ ยิ้มหน่อยเด็กๆ นี่ นิดาแถวนี้เปล่า นิดานี่นิดาตรงนี้ นิดาตรงนี้ นิดามาตรงนี้ลูก ดารินเดินกับแพรวา เดินมาก่อนลูกไม่เป็นไร ยิ้มหน่อยนะ เดี๋ยวเขาตั้งแถวเดี๋ยวเขาตั้งแถวดารินยิ้มหน่อย ลิลินกับเจเจยิ้มหน่อย ลิลินกับเจเจยิ้มหน่อยเจ เจเจ ลิลิน นิดา นิดาแถวนี้ลูก นิดายิ้มหน่อย เจ
ตรงนั้นแหละหนูอยู่ตรงนั้นอะไรคะ อยู่นั่นแหละค่ะ
หน่อยลูกไม่เป็นไรยิ้มนะ เก่งมากเลยลินริน ยิ้มด้วยลินลินยิ้มด้วย
แล้วเข้าสนามแล้วยิ้มเลยนะโอเคป้าเพราะเราสวยแล้วหล่อมากเลยวันเนี้ย
เจ ยิ้มเลย ลินริน รินริน ฝนตก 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 เป็นยังไงบ้าง ฝนตกเหรอ
เปียกหมดเลย
แล้วสนุกปะ ไม่สนุกเหรอยิ้มเฉยๆหน่อยชี สวยต้องอดทนนะโอเคไหม คนเราจะสวยแบบนั้นเจ๊เจ๊ค่ะเป็นไงบ้างลูก ยิ้มหน่อยค่ะพอดี ฝนตกเลยเนาะ บรรยากาศเมฆของวันนี้นะคะ ขึ้นมาอยู่บนอัศจรรย์เลยนะเนี่ย อุ้ยอันนี้เล็กจิ๋วนะเนี่ย เล็กจิ๋วกับใหญ่จิ๋วใหญ่จิ๋ว นิดา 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 เจเจใหญ่จิ๋วยิ้มหน่อย ใครลูกสีฟ้าสู้ไหม นิดายิ้มหน่อย ดารินยิ้มหน่อย ค่ะค่ะเดินตามลูกตามตาม แต่หนูต้องยิ้มด้วยนะ ลูกสาวยิ้มด้วยนะ ยิ้มด้วยลูกจะได้สวยๆ
มาใกล้ๆเลยลูก
เจ๊กับลิน สวยแล้วลูก ยิ้มสวยๆเกือบเสร็จแล้วเก่งทุกคนเลย ดาริน เก่งมาก
มาเลยค่ะเดินเลยค่ะ
เจเจ เจเจทำไม้ยังไงลูก เจทำไม้ยังไงลูก ดรัมเมเยอร์ทำท่ายังไง
ต้องเป็นไม้แมวแล้วล่ะ
<laughs>
อ่ะ
ดรัมเมเยอร์ทำท่ายังไง ตึงตึงตึง เจ๊ เจเจยิ้มหน่อย
สาวๆขยับขึ้นมานิดนึงลูก
เจเจเอาแว่นขึ้นนิดนึงลูก เอาแว่นขึ้นนิดนึง
ขยับขึ้นมาเลยลูก อ่ะ เออย่ำเท้าสวยๆเลยค่ะ
โอ้โห เจเจยิ้มด้วย เพื่อนไม่มีใครจับเลย
ทำเท้ายังไงย่ำเท้ายังไง
อย่างนี้เปล่า ย้ำด้วยลูก ยิ้มด้วย โอ้เก่งมาก เก่งมาก เก่งมาก ยิ้มหน่อยชีห้ามยิ้มนะถ้างั้นน่ะ ห้ามยิ้มนะ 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 เจ๊เจ๊ย้ำเท้าด้วยลูก เจ๊ เก่งมากลูก โอ้สวยจังเลย ดารินทำสวย เจ๊ก็สวย ดารินก็สวย เจ๊ก็สวย เก่งมากลูก อย่างนั้นเลย โอ้โห คนอะไรจะเก่งขนาดนี้เนี่ย อัดยาลูกกลับไปอัดยาทันที อุ้ยทำไมมีแต่คนเก่งๆอ่ะลูก โอ้โห สวยมากเลย สวยลูก โอเค เหลือไม่ยิ้มอ่ะ เหลือยิ้มนิดเดียวอ่ะ เก่งมาก อ่ะ ห้ามยิ้มนะ เก่งมาก โอ้โห เก่งทุกคนเลยอ่ะ โอ้โห ไหนเขาควงมือเขาทำยังไงดรัมเมเยอร์อะดรัมเมเยอร์ทำท่ายังไงคะ อุ้ยเพื่อนทำสวยจังเลยดารินก็ทำสวย สวยมากเลย อ่ะเร็ว อุ้ยทำไมเด็กอนุบาลเก่งขนาดนี้เนี่ยสีฟ้าเนี่ย โอ้โห เก่งมากลูกสวยค่ะ ดารินทำด้วยเร็ว โอ้โห เก่งมากลูก เก่งมากลูก เก่งมาก เก่งมาก นิดายกแขนด้วยลูก นี่ด้วย นี่ด้วย ดาริน ดาริน โอ้ยเก่งมาก สวยมากเลยค่ะคนนี้ โอ้โห ยิ้มด้วย เจ๊ เจ๊เจ๊ ยิ้มด้วยลูก
มันไม่หลุดหรอกมันรับ
ค่อยๆลูกไม่เป็นไร
สวยมากเลยโหเราเดินกันเองได้ด้วยเก่งมากค่ะ มาเลยค่ะย่ำเท้า
เก่งมากแล้วลูก
ดีค่ะย่ำเท้าไว้ก้าวมา
ดารินไม้ถือแบบไหนลูก ดารินไม้ถือแบบไหน ไม้ถือแบบไหนโอเค ลูกสาวอ่ะเดินเลยยิ้มด้วยเก่งมาก เก่งมากลูกเก่งมาก ยิ้มด้วยนะ โอเค ยิ้มด้วยลูกยิ้มด้วยเย้เก่งมากเก่งมากเก่งมาก เดินเลยเดินเลย
ขอเสียงปรบมือให้ขบวนน้องน้องอนุบาลของสีฟ้าของเราหน่อยค่ะ
อยู่นี่ลูก
สีฟ้าวีระวารีขอจบการนำเสนอรูปแบบขบวนเพียงเท่านี้ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
เก่งมากเลย ดารินเอาคาถาลงลูก ยิ้มหน่อย
ผ่านไปทุกสีทุกขบวนแล้วนะครับ กับต่อจากนี้ไปขบวนองค์โยธวาทิต
ขา อะไรนะ
จะได้อยู่เบื้องหน้า
โอเค
รบกวนท่านผู้ปกครองที่อยู่ตรงกลางหน้าพื้นที่นะครับขยับซ้ายขวา
คุณนี่ค่ะ
หนู ผู้หญิงชุดไทยอ่ะเดิน
ทางนี้ เจ๊ยิ้มหน่อย
เจ็บแล้ว
อาคาถาให้ครูเลยลูก ลูกสาว นี่ล่ะ เก่งมากเลยวันนี้ลูกทำสำเร็จแล้ว
มา
ใช่ไม่ร้องไห้เลยยิ้มหน่อยหนึ่งสอง
ก็ไม่ร้องไห้
อ่ะยิ้มก่อนหนึ่งสอง หนึ่งสอง โอเคไป